อ่าคุณผู้ชมค่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้
โอ้ ใครเอ่ย
สำหรับคุณนายคอมเมเดี้ยนนะคะกับแฟนสาวน้องจี๊บคบหากันมาสิบปีคุณผู้ชมค่ะ
โหนานมาก
ค่ะ
มีเหตุให้ต้องเลิกกันคุณผู้ชม
เออ
เกือบและเกือบเลิกเพราะว่านายเนี่ยนะเขาไปปิ๊งสาวอื่น
เออ
เอา
ว้
เออ
ทำไมทำงี้ล่ะ
ายคุณผู้ชมน้องจี๊ดเนี่ยเจ็บจี๊ดเลยนะเออคือคู่นี้เขามีกฎว่าถ้านอกใจถ้าจะนอกใจได้ไม่เกินสามครั้ง
ค่ะ
อ่า
เออ
แล้วเมื่อห้าปีก่อนหนุ่มนายด้านไปติดสาวอาบอบนวด
อ๋
เฮ้ย
อ
อืมไม่กลับบ้านกลับช่อง
ใช่ไหมคะคุณ
คือภาษาวัยรุ่น ก็คือลงอ่างนั่นเอง
เอ
เอ
เอ้อ
อ
ยคุณผู้ชมค่ะไม่กลับบ้านกลับช่องร้อนใจจนต้องไปตามกลับมาพร้อมกับประกาศกร้าวว่าท่านนอกใจอีกครั้งนะฉันมีเลิกกับเธอแน่นอน
อืม
แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมค่ะหลังจากนั้นหนุ่มนายก็เลิกเที่ยวกลับตัวกลับใจเลยไม่นอกใจแฟนอีกเลยพร้อมประกาศอีกสามปีจะขอแต่งงานแน่นอนจ้า
จริงๆอ่ะสองครั้งนั้นเป็นสองครั้งที่ผมบอกตัวเองว่าเฮ้ยพอแล้ว ถ้าทำอีกนะผมว่าเขาไปเพราะว่าสองครั้งที่เขารู้ว่าพี่แจ็คเขาไม่พูดเลยนะอาบนวดก็ ไม่ได้เงินจากผมหลายหลายหลายหมื่นนะผมว่า
เอาจริง อาบอบนวดจริงเปล่าเนี่ย
จริงๆซื้อกินมันก็จบเลยมันก็ไม่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริง
รักเขาแหละ
เพื่ออะไรห้าปีห้าปีได้แล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว ห้าปีผมหยุดผมหยุดมาห้าปีทุกคนต้องดีใจกับผมนะพี่แจ็คก็ต้องดีใจกับผมด้วยผม
ดีใจ
โอ
ใช่ค่ะ ดิฉันก็ต้องดีใจเพราะว่า
ดี้ใจด้วยค่ะ
กราบในน้ำใจน้องจีดนะคะเพราะว่าอะไรให้โอกาสถึงสามครั้ง
เออ
เขา
เลยน
อื
รักแหล
ะ
มรัก
ะ
เป็นผู้หญิงบางคนนี่ไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกส่วนประเด็นร้อนที่หนุ่มนายจะโดนกลุ่มของแม่น้องไอซ์ฟ้องร้องค่ะ
ค่ะ เออน้องไนท์เออ
น้องเออน้องนายคนดังนะคุณผู้ชมค่ะที่ไปทำเลียนแบบออกรายการนั้นอัปเดตล่าสุดค่ะหนุ่มนายทราบว่าทางโน้นเนี่ยยังไม่ได้ฟ้องนะคะแล้วขอชี้แจงว่าที่เป็นทั้งหมดเนี่ยก็ทำเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาว่าร้ายหรือว่าล้อเลียนใครนะคะแต่ก็ยอมรับว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนใครก็ทักนายเดอะคอมเมเดี้ยนเป็นนายเชื่อมจิตไปแล้วว้ายตัวใครตัวมันนะเออคุณผู้ชม
ค่ะขออภัยเออค่ะอืม อืม นายเชื่อมใจ เออนายเชื่อมใจอืม ค่ะ
ก็แซวเจอแต่คนเมื่อกี้เข้ามาเข้ามาแล้วครับพี่นายเชื่อมใจพี่นายเชื่อมใจคือจริงๆผมอยากให้ดูเป็นเรื่องตลกมากกว่าอยากให้มองว่ารายการมันเป็นรายการที่ทำมาเพื่อสีสันไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยนะแต่ถามว่าอ่ะโอเคด้วยภาพมันอาจจะอุ๊ยมันจะพูดเป็นอย่างอื่นได้เหรอมันพูดไม่ได้หรอกแต่ว่าอยากให้มองเป็นเรื่องความบันเทิงมากกว่ายังไม่ฟ้อง
สีสันสีสัน พูดว่ายังไม่ฟ้อง
ใช่ครับเขาบอกเขายังไม่ฟ้องเพราะว่าเขาบอกเขายังไม่ได้ดู
ยังไม่ฟ้อง
แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าหลังจากเนี้ยเขาได้ดูอ่ะ
ค่ะ อา
ยังไงพี่แจ็คไปสัมภาษณ์ดูไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องประเด็นนี้เท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ มันเป็นประเด็นร้อนอยู่นะคะ ตอนนี้
เออ
เออมันเป็นประเด็น sensitive เลยพูดเยอะเลย
เออ
เออ
อา
แต่ช่วง